สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมแอดมินเพจประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยา ก็จะมาเล่าเรื่องผีอันเกี่ยวเนื่องกับวัดภูเขาทอง และก็พระราชวังหลวงกรุงศรีอยุธยานะครับ ให้ทุกท่านฟัง เรื่องผีที่วัดภูเขาทองนี้นะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ ช่วงต้นกรุงศรีอยุธยานะครับ ช่วงปลายแผ่นดินของสมเด็จพระราเมศวร ของราชครั้งที่สอง ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตรเจิม ได้บันทึกไว้ว่า ในวันนั้นสมเด็จพระราเมศวรพระองค์ท่านเสด็จไปสถาปนาวัดภูเขาทอง แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือพอพระองค์เสด็จกลับมาพระราชวังหลวงแล้ว กำลังจะเสด็จขึ้นพระที่นั่งมังคลาภิเษกซึ่งพระที่นั่งมังคลาภิเษกนะครับ ภายหลังต่อมาร้อยกว่าปีในแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระที่นั่งมังคลาภิเษกหลังนี้โดนฟ้าผ่า เกิดเป็นเพลิงไหม้เสียหายทั้งหลัง สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ทรงให้รื้อลงแล้วก็ปรุงใหม่ พระราชทานนามพระที่นั่งใหม่ว่าพระที่นั่งวิหารสมเด็จนะครับ ต่อจากเหตุการณ์ที่สมเด็จพระราเมศวรพระองค์ท่านเสด็จไปสถาปนาวัดภูเขาทองนะครับ พอ แล้วพระองค์ท่านก็ได้ประสบพบเจอกับดวงวิญญาณดวงหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใคร ไม่รู้ว่าเพศหญิงหรือเพศชายนะครับ ชื่อว่าท้าวมนเทียนมาขวางทางเสด็จพระราชดำเนิน แล้วจู่ๆดวงวิญญาณดวงนั้นก็หายไป แล้วพอตกเย็นวันนั้นนะครับ สมเด็จพระราเมศวรก็ทรงพระประชวรหนัก แล้วก็เสด็จสวรรคตเลย นี่ก็เป็นอีกเรื่องลี้ลับนะครับ เพียงไม่กี่เรื่องที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา นะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าท้าวมนเทียนเป็นใคร เพราะว่าวันนั้นเนี่ยสมเด็จพระราเมศวร ท่านไปสถาปนา วัดภูเขาทอง นะครับ ในช่วงเช้าเย็นกลับมา พระราชวังหลวงนะครับ กำลังจะขึ้น พระที่นั่งมังคลาภิเษกซึ่งต่อมาก็โดนฟ้าผ่าในแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนี่แหละ แล้วก็ มาเจอท้าวมนเทียนครับ อันนี้ในพงศาวดารเขียนไว้นะ ซึ่งตายไปก่อนหน้านั้นแล้วมา มานั่งขวางทางเสด็จ เย็นวันนั้นก็ ทรงพระประชวรสวรรคต นะครับ พงศาวดารก็มีรายละเอียดประมาณนี้สั้นๆนะครับ แล้วก็ไปวิเคราะห์ตามวิจารณญาณของทุกท่านดูนะครับ จะเชื่อหรือไม่ก็สุดแท้แต่ดุลพินิจและก็พิจารณญาณขอบคุณครับ